ธรรมบรรยายนำสติภาวนา โดยท่านเขมานันทะ ตอนที่3ตอนที่เราเดินทางโดยรถยนต์จากกรุงเทพ ผมนั่งดูต้นไม้สองข้างทาง แล้วบอกไม่ถูก เป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด และอยากให้ทุกคนได้รู้สึก ตามธรรมดาเรารู้สึกไม่ได้ เพราะเรามัวแต่คิดและวิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะมานั่งด้วยกัน คุยกันเรื่องการเมือง ผมรำคาญนิดหน่อย เพราะเมื่อเราดูอะไรตรงๆ คำว่าดูตรงๆนี้หมายถึงว่า เราไม่มีความคิดเข้ามาแทรก เราไม่คิดเรื่องดีเรื่องชั่ว เราไม่วิจารณ์อะไรเลย ดังนั้นในการมองล้วนๆ จริงๆ ฟังล้วนๆ รู้สึกล้วนๆ การรู้สึกตัวล้วนๆ เป็นการปฏิบัติธรรมชั้นเลิศ คงเคยได้ยินเรื่องพาหิยะทารุจีริยะ พระพุทธเจ้าสอนพาหิยะว่า เมื่อเห็น สักแต่เห็น นี้แหละคือความหมายของคำว่าล้วนๆ ก็เห็นล้วนๆเท่านั้นเอง ได้ยินล้วนๆ รู้สึกได้ล้วนๆ ความคิดนั้นเป็นการวิจารณ์ เป็นการตอบโต้กับสิ่งที่เราเห็น มนุษย์เราค่อยๆสูญเสียความกระฉับกระเฉงไปทีละน้อย เคลื่อนไปสู่โลกของความคิด และแปลงโลกนี้ทั้งโลก ให้เป็นความหมายที่จะต้องตีความ เราจะพบว่าในการตีความนั้น สมองของเราเมื่อยล้ามาก พลังชีวิตของเราอ่อน ดังนั้นต้องจับหลักเกณฑ์ที่เป็นรากฐานสำคัญให้ได้ พยายามให้ตื่นตาตื่นใจ เมื่อง่วงก็เดินให้เร็วขึ้น หรือลูบตัว อย่าปล่อยให้ความง่วงเข้ามาครอบงำ เมื่อความง่วงเข้ามาแล้ว แก้ยาก ให้เอาความรู้สึกจากการเคลื่อนไหว จะเรียกว่า เอาสติเข้าดูก็ได้ เคลื่อนเข้าไป เดี๋ยวจะรู้สึก อย่าให้พูดอยู่ข้างใน อย่าให้มันพูดวิจารณ์การกระทำของตัวเอง เช่น พูดว่ายกมือขึ้น เคลื่อนให้เป็นจังหวะ ถ้าสามารถเคลื่อนมือได้อย่างต่อเนื่อง ตื่นตาตื่นใจ และในจิตรู้สึกเรื่อยๆ มันก็เริ่มเป็นสมาธิเรื่อยๆ อาการตื่นตาตื่นใจนั้น แสดงว่ากระแสของความคิดเริ่มบางเบาและสั้นเข้า แต่พอเราเผลอนิดเดียว ความคิดเข้ามา เดี๋ยวมันจะสงสัยบ้างว่าจะยกไปทำไม จะมีประโยชน์อะไร เรื่องของความคิดทั้งนั้นที่เข้ามาควบคุมชีวิตเรา ดังนั้นการเคลื่อนมือสร้างจังหวะ จึงเป็นอุบายอย่างง่ายๆ ตอนใหม่ๆอาจรำคาญหน่อย เพราะไม่คุ้น แต่พอเริ่มคุ้นดี จะค้นพบว่าสมาธิเป็นของได้เปล่า แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ใช่ว่าเราจะยกมือทั้งวันทั้งคืน เป็นเพียงบุพภาคของมัน เป็นอุบายที่จะกำจัดความง่วง ความซึมเศร้า ในสมัยที่ผมปฏิบัติใหม่ๆ ผมลังเลมากที่จะยกมือ เพราะพอยกมือขึ้นก็สงสัย มันขัดกันระหว่างกิริยาทางกายกับความคิด มันไม่ลงรอยกัน ต่อมาผมทำไปนานเข้า รู้สึกได้ว่า เราทำได้อย่างคล่องมือและเบาๆ จิตใจของเราเริ่มเรื่อยๆ จินตนาการของเราเริ่มไม่รู้สิ้นสุด และความเงียบชนิดหนึ่ง ก็แผ่กระจายจากเนื้อในของใจ ความเงียบที่แผ่กระจายจากเนื้อในใจของเรานี่เอง เป็นที่มาของสุนทรียภาพทั้งหมด ฟังดนตรี รู้สึกสนิทเข้าไปในหัวใจ ทุกครั้งที่ฟังดนตรีธรรมชาติ รู้สึกตื่นตาตื่นใจ ลองพยายาม อย่าเบื่ออย่าหน่ายเสียก่อน พอเคลื่อนให้รู้ เคลื่อนก็รู้ แต่อย่าพูดว่ารู้ รู้เห็นอยู่เวลาเคลื่อน แต่อย่าจ้องด้วยตา ให้เอาความรู้สึกเป็นฐาน วิธีนี้เป็นสมาธิได้เร็วมาก ทุกครั้งที่เคลื่อนมือ จิตเป็นสมาธิ ท่ามกลางความตื่นตาตื่นใจ เราจะล่วงรู้ถึงพลานามัยของชีวิต ตามปกติชีวิตของเรามักถดถอย เรากลัว เราลังเล เราหวั่นไหว ไม่แน่ใจในทุกสิ่ง พอสมาธิเกิดจากการเคลื่อนไหวเช่นนี้ เราจะเรียนรู้เอาพลานามัยในการดำรงชีวิตอยู่ ในการนั่ง เราจะรู้สึกถึงพลานามัยของการนั่ง มีความภาคภูมิ ไม่ใช่ภูมิใจว่าเราได้ดิบได้ดีอะไร คือนั่งเต็มภูมิของมัน เวลายืน เราก็ยืนอย่างเต็มภาคภูมิ ชีวิตด้อยค่าไป เพราะว่าเราคิดเปรียบเทียบ วิตกถึงอนาคตมากเกินไป เราไม่เป็นตัวของเราเอง ดังนั้น เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกตัวได้ดี เราจะค้นพบว่าเรามีความสง่าอยู่ในตัวเอง จะนั่งหรือเดิน ก็พอใจตัวเอง ภาคภูมิในธรรมชาติแท้ในตัวเอง แต่ไม่ใช่หลงตัวเอง จังหวะจะโคนของธรรมชาติ จิตใจที่เป็นสมาธิอยู่ เป็นการนมัสการพระผู้เป็นเจ้าของศาสนาที่มีพระผู้เป็นเจ้า สมาธิมิใช่การนั่งหลับตาและไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งนั้น สมาธิเช่นนั้นพวกโยคีทำกันมาก เป็นที่มาของความมีประสบการณ์พิสดาร อีกทั้งอาจเป็นเชื้อสากของความงมงายทั้งหลาย จิตใจต้องตื่นสว่างและบริสุทธิ์ล้วนๆ จึงจะเรียกว่าเป็นสมาธิ ตามวิถีแห่งพุทธะ ดังนั้นผมจึงไม่แนะนำให้หลับตา พอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราจะพบว่ามันมีช่วงจังหวะจากโคนของมันเอง และไม่ช้าไม่นาน ด้วยการริเริ่มหวนเข้ามาทีละน้อย เริ่มเป็นจังหวะที่มีอยู่ในธรรมชาติของร่างกาย เริ่มเห็นการอ้าปาก หุบปาก ก้ม เงย มันจะรู้สึก มันจะเริ่มสังเกตเห็นสภาพที่เป็นอยู่ในเรา แล้วถ้าละเอียดมากกว่านี้ ฉับไวกว่านั้น คือเริ่มเห็นจังหวะของความคิด เช่น จิตปรารภเรื่องหนึ่ง มันจะเห็นทันที สมาธิจะเกิดต่อเมื่อเราเห็นกระแสของความคิดนั้น จึงเรียกว่าสมาธิที่นำไปสู่ปัญญา ถ้าเรานั่งสะกดจิตตนเองอย่างนี้ เป็นสมาธิเหมือนกัน แต่ก็เป็นสมาธิอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเรามักยักเยื้องไปเรียกว่าสมถะ เป็นเรื่องความสงบ แต่ไม่เกิดปัญญา รวมความว่า สมาธิต้องเกิดท่ามกลางการเคลื่อนไหว ความตื่นตาตื่นใจ ต่อจากนั้นเราจะประยุกต์ใช้ได้ง่าย ในการทำงาน ถ้าสมาธิที่เกิดจากการหลับตานี้ พอลืมตาก็หายไปแล้ว หรือพอขยับมือก็หายไปแล้ว ถ้าคุณคุ้นกับการตื่นตอนเช้า ตื่นขึ้นมาจะรู้สึกสบาย ไม่มีช่วงไหนเลยที่สบายเท่าตอนใกล้รุ่ง ถ้าเราไม่มีจิตใจที่หมักหมมกับเรื่องราวต่างๆ เริ่มต้นให้จบสิ้น เราจะตัดสินใครคนหนึ่ง ว่าคนนี้เคยเป็นคนเลว และเขาต้องยังเลวตลอดไปไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาอาจเปลี่ยนไป ภายในคืนเดียวเท่านั้น มนุษย์เปลี่ยนได้ เจ้าชายพระองค์หนึ่ง ที่ทรงพระนามว่าสิทธัตถะ คืนเดียวเท่านั้น หลังจากประทับนั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์กลายเป็นพระพุทธเจ้า พุทธศาสนาเราจะมองที่ปัจจุบัน แล้วผ่านแทงทะลุปัจจุบันออกไป เราจะไม่ตัดสินคนว่าคนนี้เป็นคนจีน คนลาว คนเทศ นั้นเป็นการยึดติด แม้แต่อายุน้อย อายุมาก ก็ไม่ใช่เครื่องบ่งบอกว่าคนอายุน้อยจะรู้น้อย เช่นเดียวกับที่เราสามารถมองว่า แสงสว่างไม่ใช่ผลิตผลบั้นปลายสุดของฟืน และแสงสว่างเป็นต้นตอ ผู้ศึกษาวิชาฟิสิกส์รู้ว่า รูปแบบแรกเริ่มของพลังงานคือแสง ดังนั้นเราจึงพูดได้ว่า แสงได้ปลดปล่อยตัวเองจากฟืน กลายเป็นไฟ และจากรูปลักษณ์ของไฟ กลายเป็นแสง เพราะฉะนั้น แสงสว่างจึงเป็นทั้งสภาพแรกเริ่ม และสภาพสุดท้ายด้วย ถ้าเรามองแบบเส้นตรงหรือตามลำดับ เราก็บอกว่า ฟืนได้สลายรูปเป็นไฟ ไฟเปล่งเป็นแสง แสงเป็นผลิตผลบั้นปลาย มองอีกแง่หนึ่ง แสงนั้นซ่อนอยู่ในฟืน แล้วก็สลายรูปของฟืนให้กลายเป็นไฟ ไฟให้กลายเป็นแสง ดังนั้น แสงเป็นต้นตอสุดท้าย จุดเริ่มต้นกับจุดจบเป็นอันเดียวกัน เรารู้ตัวในปัจจุบันนี้ เรากำลังเจาะไปสู่ประตู ที่จะออกไปสู่ความจบสิ้น และจุดจบสิ้นก็คือ จุดเริ่มต้นนั่นเอง ดังนั้นผมจึงแนะให้รู้ตัว รู้สึกตัว จับความรู้สึกตัวล้วนๆ ความรู้สึกตัวล้วนๆ หมายถึงความบริสุทธิ์นั่นเอง เช่น ยกมือไม่มีกิเลส ไม่มีตัณหา ไม่มีความกลัว ไม่มีความอยาก ฟังดูเป็นเรื่องตื้น แต่ลึก เรื่องตื้นก็คือเรื่องลึก ถ้าเรื่องไหนลึกๆ เรื่องนั้นมักไม่ได้ความ เมื่อวันที่เจ้าชายสิทธัตถะไปนั่งใต้ต้นโพธิ์ ตอนหัวค่ำ ท่านยังคิดถึงภรรยาของท่าน คิดถึงพ่อ คิดถึงลูก เจ้าชายสิทธัตถะยังไม่รู้ทางออกที่แท้จริง แต่พอรุ่งเช้า เมื่อดาวประกายพฤกษ์ปรากฏ พระพุทธเจ้าก็อุบัติขึ้น แล้วเจ้าชายก็จบชีวิต เยี่ยงเจ้าชายลง เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น อิริยาบถแรกของพระพุทธเจ้าก็คือ ลุกเดินจงกรม ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นกุญแจดอกเอกของชาวพุทธในทุกนิกาย ดังนั้นเมื่อเราเดินจงกรม แสดงว่าเรากำลังทำตามพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าลุกขึ้นเคลื่อนไหวนั้น ภายนอกท่านเดินเหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะก็จริง แต่ท่านเดินโดยไม่มีกิเลสตัณหา ไม่กลัว ไม่ถูกบีบคั้นจากห้วงเวลา เรียกว่าเดินล้วนๆ เดินก็คือเดิน เคลื่อนมือก็คือเคลื่อนมือ อย่าไปตีความตรงกันข้าม อิริยาบถที่พระพุทธเจ้าแสดงออกในทุกทาง เช่น การกระพริบพระเนตรของพระองค์ ทอดสายตาดูผู้คนนั้น ปราศจากกิเลสตัณหา ปราศจากความกลัว ความมีอคติ อิริยาบถที่ปราศจากตัณหานั่นเอง ที่เรียกว่า มุทรา คือเป็นท่าที่แน่วแน่ และปราศจากความผิดพลาดใดๆ ฉะนั้น เมื่อชาวพุทธทั่วโลกหันมาเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า เราก็เดินจงกรม เราก็นั่ง เราก็นอน เราก็ยืน วันหนึ่ง พราหมณ์ถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันหนึ่งวันหนึ่ง พระองค์ปฏิบัติธรรมชั้นสูงที่เรียกว่าโลกุตระอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า พราหมณ์เอ่ย วันหนึ่งหนึ่ง เราเดิน เรายืน เรานั่ง เรานอน พราหมณ์หัวเราะเยาะติงว่า ชาวบ้านเขาก็เดิน ก็ยืน ก็นั่งเหมือนพระองค์ จะเรียกว่าปฏิบัติโลกุตรธรรมได้อย่างไรกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ข้อนี้ต่างกัน เพราะเมื่อเรายืนนั้น เรารู้ ในขณะที่ชาวบ้านไม่รู้ ขณะที่ยืนอยู่นั้น ยืนด้วยปัญญา หรือยืนคิดฟุ้งซ่าน เมื่อเรายืนนั้น เรารู้ เรานั่ง เรารู้ เรานอน เรารู้ เห็นชัดว่าการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ หรือโลกุตรธรรม ก็คือการเดินเดิน นั่งนั่ง นอนนอน ไม่ใช่การไปนั่งเห็นปาฏิหาริย์อะไร ไม่ใช่อย่างนั้น ดังนั้น การที่เรามาเคลื่อนมือเช่นนี้ เราเคลื่อนโดยไม่มีการลังเล ไม่มีความกลัว ไม่มีความหมาย และไม่มีความหวัง พอความกลัวและความหวังไม่มี ตรงนั้นก็คือ พุทธะ เพราะพระพุทธเจ้าคือผู้ที่สิ้นกลัว สิ้นหวัง สิ้นความขัดแย้ง สิ้นความปรารถนา ถ้าพระพุทธเจ้ายังมีความปรารถนา ความขัดแย้งในพระทัย และความหวัง ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้ายังเป็นคนทุกข์อยู่ อันที่จริง พระองค์ได้รู้ถึงอิสรภาพอันสมบูรณ์ อิสระจากอำนาจร้อยลัด อำนาจปรารถนา และความกลัว อุปสรรคกลางกั้นเสรีภาพและอิสรภาพได้หักแหลกลง พระองค์ก็คือ พระพุทธเจ้านั่นเอง อย่ามัวหาความหมาย ทายความจริง การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ต้องทำอะไรพิเศษ พวกเรามีข้อสงสัยมาก เวลาผมแนะนำให้ยกมือ มักถามว่าต้องทำอย่างไร ยกแล้วจะได้สมาธิไหม ถามเช่นนี้คือความคาดหมาย ดังนั้นผมจึงแนะนำว่า ยกมือก็คือยกมือ อย่าตีความ อย่าหาความหมาย ความรู้สึกตัวอันนี้เป็นเสมือนน้ำที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน มันมีอยู่ในดินเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติ มันจะไม่แสดงคุณสมบัติของมัน เมื่อเราเคลื่อนไหว ความรู้สึกที่แฝงเร้นอยู่ในตัวเอง จะเริ่มถูกบริหาร เปรียบเหมือน เราไปทะเลกลางคืนเดือนมืด เราเอามือตะกุยทรายที่ริมน้ำ ก็จะเกิดพรายน้ำเป็นประกายวาบวาบขึ้นมา ฉันใดก็ฉันนั้น ความรู้สึกแท้ๆ สดๆนี้มีอยู่แล้ว เปรียบเหมือนเราขุดบ่อ ขุดลงไปถึงน้ำ น้ำขุ่นเพราะมีตะกอน แต่เราไม่ต้องทำอะไรกับน้ำขุ่น ไม่ต้องเดือดร้อน สาดมันออกไป น้ำจริงๆอยู่ข้างใน น้ำใสจะออกมา ในที่สุด บ่อน้ำขุ่นจะกลายเป็นบ่อน้ำใส เพราะน้ำเป็นน้ำหนึ่งเท่านั้น ไม่ว่าจะอยู่ในจอก ในถ้วย ในบึง ในหนอง ในน้ำค้าง อยู่ในปากของเรา แต่ก็คือน้ำ ธาตุน้ำ พอเราเห็นน้ำขุ่น ทุกคนก็รู้ว่าน้ำใสอยู่ในน้ำขุ่น เมื่อเราเอาตะกอนนั้นออก ก็คือน้ำใสนั่นเอง ความรู้สึกตัวสดๆนี้ อาจยังขุ่นหมองอยู่บ้าง แต่ถ้าเราบริหารเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็ใสขึ้น เป็นความรู้สึกล้วนๆ เราจะพบว่า ตรงนี้เองเป็นความดีของชีวิต เป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นฐานของสติปัญญา ทั้งหมดจากความรู้สึกล้วนๆ มีเศรษฐีคนหนึ่ง นอนเจ็บป่วยอยู่ 20 ปีแล้ว ด้วยโรคอัมพาต เคลื่อนไหวกระดิกกระเดี้ยไม่ได้ เช้าตรู่วันหนึ่ง นิ้วก้อยเกิดกระดิกขึ้นมา เขาย่อมดีใจมากๆ ใช่ไหมล่ะ ความหวังมาแล้ว การที่เรากระพริบตาได้ นี่เป็นรางวัลของชีวิต แต่เราอยู่กับมันจนกระทั่งไม่รู้ค่าของมัน การที่ทุกคนนั่งอยู่แล้ว หัวตั้งบนบ่าได้ทุกวันนี้ ก็เพราะมีสติตัวนี้อยู่ สติตัวนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว พอมันตื่นตัว มันจะถอนตัวขึ้นเหนืออารมณ์ ความคิดคือธรรมารมณ์ มันครอบความรู้สึกตัวนั้นไว้ บุคคลทั่วไปจึงรู้สึกตัวภายใต้ความคิด ไม่ได้รู้สึกตัวที่อิสระจากความคิด หรือเหนือความคิด ความรู้สึกตัวซึ่งไม่มีรูป เหมือนไอน้ำในอากาศ ความคิดมันครอบความรู้สึกไว้เหมือนกับน้ำ ซึ่งที่จริงไม่มีรูปร่าง แต่ถ้าเอาถ้วยไปตักขึ้นจากทะเล กลายเป็นน้ำในถ้วย เราเห็นน้ำจากถ้วยเท่านั้น หรือเปรียบว่าเราถือคบไฟส่องไป มันสว่างทางนี้ แต่ก็สร้างเงามืดขึ้นทางนั้นด้วย พอเราส่องด้านนี้ ก็สว่างด้านนี้ แต่มืดด้านตรงกันข้าม คิดไปเรื่องนั้น ก็สว่างเรื่องนั้น แต่หลายเรื่องมืด ส่องไปข้างหน้า กลับมืดข้างหลัง ส่องไปข้างหลัง กลับมืดข้างหน้า ถ้าเราเอาไฟมาส่องที่ตรงกลาง ทีนี้ก็จะสว่างทั้งสองด้าน สาระสำคัญมากในการเจริญสติคือ ให้หดกลับเข้าไปข้างใน รู้ภายในตัวเอง แต่อย่าให้รู้อะไร การพูดเช่นนี้นับว่าเข้าใจยาก หลวงพ่อถามผมเสมอว่า รู้ตัวไหม ถามคำเดียวนี้แหละ ด้วยวิธีการของท่าน ทำให้ผมค่อยๆเรียนรู้ จนกระทั่งหลายปีผ่านไป ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้น อุปสรรคต่อการภาวนาเริ่มน้อย และทุเลาเบาบาง แต่ใช่ว่าจะรู้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็หาไม่ ความอยากรู้อยากเห็น และความหมายมั่นจะรู้จะเห็นนั่นเอง ที่ทุเลาเบาบางลง ดังนั้น ขอให้ทำความเพียรให้ต่อเนื่อง ความหมายของคำว่า ต่อเนื่อง สำคัญนัก พระพุทธเจ้าพร่ำเตือนคำนี้มาก ที่เรียกว่า วิริยาลัมภะ คือ ปรารภความเพียร ทำให้ติดต่อกัน ทำบ่อยๆ มากๆ ภาวิตา พหุลีกตา แต่ทำเล่นๆ เหมือนเราเอาไม้แห้งสองดุ้นมาถูให้เกิดไฟ ถ้าเราถูอยู่ พอไฟใกล้จะเกิด กลับหยุดเสีย ก็ต้องเริ่มใหม่อีก ดังนั้นไม่เกิดผลเลย หรือรู้ผลช้า ผมเคยปฏิบัติมา10 ปีเศษ แต่ไม่เข้าใจคำว่าต่อเนื่อง ไม่คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก คำว่าต่อเนื่องหมายความว่าอย่างไร ตอนกินข้าวก็ดูใจอยู่ คุยกับผู้อื่นก็ประคองไว้ข้างในเรื่อยๆ เลี้ยงเชื้อไฟของความรู้สึกตัวนี้เรื่อยๆ บางทีเราคุยกับใครนี่เราหมดตัวเลย คุยกับเพื่อนก็ลืมไปทั้งหมดทั้งตัวเลย มี10เราควรจะเก็บไว้สัก 6-7 ส่วน สัมพันธ์กับข้างนอกสัก 3-4 ส่วน เมื่อคราวที่หลวงพ่อบอกผมครั้งแรก ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำได้อย่างไร แต่เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆเข้าใจ ความรู้สึกสัมผัสตนเองอยู่6ส่วน ภายนอก4ส่วน ฟังดูแล้วเหมือนการชั่งตวง แต่นี่เป็นข้อแนะนำเบื้องต้น เพื่อให้เกิดการปฏิบัติที่ต่อเนื่อง อันเป็นรากฐานสำคัญในการเร้าความรู้สึกทั้งหมด ให้ตื่นตัวขึ้น